สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญคุณจิรโรจน์ พจนาวรพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทแสงเจริญแกรนด์จำกัด หรือ SC Grand และหัวข้อภารกิจ Go Green วันนี้เราคุยในหัวข้อ สู้กระแส Fast Fashion ด้วยความยั่งยืนที่สัมผัสได้กับ SC Grand
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทำยังไงอะครับ
จริงๆจริงๆเราไม่ได้ไปสู้รบอะไรกับ Fast Fashion นะครับ จริงๆ เราแค่มาสร้างแรงบันดาลใจเฉยๆว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้จากเสื้อผ้าที่เราใส่กันครับ
อ่า อืม อ่า
หลักๆก็คือในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยจะมีตั้งแต่ปลูกฝ้าย
ยังไง
ปั่นด้าย
ครับอ่า
ทอผ้า หรือว่าโรงงานตัดเย็บอะไรเงี้ยทุกกระบวนการจะมี waste ที่เกิดจากกระบวนการ อย่างเช่นโรงงานตัดเย็บทั่วๆไปก็จะมีเศษผ้า
อืม ครับ
ที่เหลือจากกระบวนการตัดเย็บ หรือว่าเสื้อผ้าเก่าจากแบรนด์ต่างๆ
อ่า
เรานำของพวกนี้ครับเรามาสางเป็นไฟเบอร์ใหม่
อ่า
แล้วก็จากไฟเบอร์ก็ปั่นเป็นเส้นด้ายใหม่ ทอเป็นผ้าใหม่ แล้วก็ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าตัวใหม่
อ่า อ่า
หลักๆคือเราเป็นรุ่น 3 รุ่นแรกเขาซื้อมาขายไป Trading Textile Waste
ครับ ครับ
แล้วก็รุ่น 2 ก็เอา waste เหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นเส้นด้ายสำหรับพวกม็อบถูพื้นสมัยก่อนที่เอามือบิดกัน
ครับ
หรือว่าผ้าทอต่างจังหวัด
อืม
คราวนี้พอมารุ่น
ครับ
3 เนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญในอดีตว่าไม่ว่า waste จะมาแบบไหน เราสามารถทำให้มันเป็นไฟเบอร์ที่เหมาะสมในการปั่นเป็นเส้นด้าย แล้วก็ทอเป็นผ้าใหม่ ก็เลยมาทำเป็นแบรนด์
อ่า
SC Grand แบรนด์ผ้า แล้วก็แบรนด์เสื้อผ้า Circular
อย่างน้อยที่เห็นใส่อยู่นี้
ใช่ครับ ก็สีที่เห็นก็มาจากสีจาก
อ่า
textile waste ครับ
อ่า
จริงๆ มองผ่านๆเป็นสีเทา เดี๋ยวไว้ตอนถ่ายรายการเสร็จพี่จะเห็นมันมีจุดเม็ดสีอยู่ อันนี้มันก็จะมาจาก
อ่า
เศษผ้าเสื้อผ้าเก่า เพราะเราไม่สามารถ control เฉดสีได้ เราก็มองว่ามันเป็นเสน่ห์ของการนำเสื้อผ้าเก่ามารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่
อืม งั้นคุณโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมว่าคุณทำอะไรบ้าง
อ๋อได้ครับเล่าคร่าวๆได้ครับพี่
อ่ะ มาดูเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ก็หลักๆ เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า SC Grand เป็นแบรนด์ผ้า คล้ายๆกับเขาเรียกว่า
ครับ
ingredient brand หรือว่าแบรนด์วัตถุดิบ หมายความว่าสมัยก่อนพี่ใช้คอมพิวเตอร์อาจจะมีสติกเกอร์สีฟ้าขึ้นว่า Intel อันนั้นก็เป็นแบรนด์วัตถุดิบและอันนี้เป็นแบรนด์ผ้า
อ่า อื ม
SC Grand ก็สื่อถึงแบรนด์ผ้า Recycle แบรนด์ผ้า Sustainable Textile
อืม
ทำงานร่วมกับโรงงานตัดเย็บทำงานร่วมกับแฟชั่นแบรนด์ ส่วน Circular ก็เป็น
ครับ
Sustainable Fashion Brand แต่ก็มี Service เรียกว่า Closed Loop หรือว่า OEM ก็คือในการนำเสื้อผ้าเก่า หรือว่ายูนิฟอร์มเก่าจากบริษัทต่างๆ เอามา Recycle เป็นเสื้อผ้าใหม่ครับ
ครับ อ๋อหมายถึงคุณรับเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ทำให้กับการบินไทย FedEx ปั๊ม PT เดี๋ยวรูปต่อไปก็จะมีตัวอย่างให้ดู
อ่า
ก็แบรนด์ผ้า SC Grand แบรนด์เสื้อผ้า Circular อันนี้ก็เป็นแบรนด์แฟชั่นแบรนด์หนึ่ง street brand ชื่อว่า Carnival หลายๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินกัน
ครับ
SC Grand ก็มีโอกาสไปทำโปรเจกต์ร่วมกับทางพี่ปิ้น
ครับ
Carnival ก็คือชื่อว่า Collection Green Label ครับ ก็คือเป็นผ้า
อืม
Recycle ไป collab ร่วมกับแฟชั่นแบรนด์ ก็
อืม
ภาพต่อไปได้นะครับน่าจะมีประมาณ
ครับ
4-5 ภาพ อันนี้ก็ทำร่วมกับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ชื่อว่าโยธากา สีแดงผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์สีแดงที่พี่เห็นผ้า wall decoration ที่พี่เห็นสีฟ้า หรือว่าผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์สีเข้มเนี่ยอันนี้ก็มาจากสีที่มาจากเศษผ้าเศษด้ายเสื้อผ้าเก่านะ
ครับ
มันมาจาก textile waste เราไม่ได้ผ่านกระบวนการฟอกย้อม
อืม
waste สีไหนก็กลายเป็นผ้าใหม่สีนั้นครับก็สามารถทำเป็น
อ๋อ
home furniture home textile ได้เช่นกัน ลองเลื่อนเป็นภาพถัดไปก็ได้ครับ
โอ้ แสดงว่ามันทำได้จริงๆนะเนี่ยอา
ใช่ครับใช่ครับเราก็มันมีหลายประเทศทำกันอยู่ในยุโรปก็มีคนที่ทำแบบนี้อยู่เหมือนกัน
อา ครับ
ก็อย่างเช่น FedEx เขาอยากจะทำหมวกใหม่ แต่ว่าแทนที่จะทำหมวกใหม่ทำผลิตมาจาก
อา
Virgin Fiber ผลิตสินค้าใหม่เขาเอาเสื้อผ้าเก่ามาเป็นวัตถุดิบให้เรา recycle เป็นหมวกใหม่
อืม
การบินไทยอาจจะมียูนิฟอร์มที่ ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
ก็สามารถส่งมาให้เรา recycle เป็นเสื้อโปโลตัวใหม่ไทยสมายปั๊ม
อืม
PT ยูโรป้ามอเตอร์ครับ
โอ้คุณทำเยอะนะเนี่ย
ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นขึ้นเดี๋ยวนี้หลาย ๆ องค์กรเขาค่อนข้างแคร์เรื่อง ESG
เขาคิดอะไรเขาถึงมาให้คุณทำแบบนี้
ก็คือเขามองว่าถ้าเกิดเขามี e-waste เขาอาจจะไปหาบริษัทที่ทำเครือข่ายมือถือครับถ้าเขามี
อา
food waste เขาอาจจะไปหาองค์กรที่ทำเกี่ยวกับด้านอาหาร แต่ถ้าเขามี
ครับ
textile waste เขาก็สามารถมาหาเราเพื่อเอาวัตถุดิบเหล่านั้นมา
อืม
recycle เป็นสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเสื้อผ้ากระเป๋า
อืม
เครื่องแต่งกายรองเท้าครับ
อืมงั้นนี่กำลังพูด
ภาพต่อไปครับ
แบบนี้ก็หมายความว่าไม่ได้เฉพาะ Fast Fashion แล้วที่คุณกำลังต่อสู้ คุณกำลังต่อสู้กับ waste หรือของเสียของเสื้อผ้าต่าง
คือเราต้องการทำตัว SC Grand หรือ Circular เราเนี่ยเปรียบเสมือน strategic partner ในการนำ
ๆอา
waste จากอุตสาหกรรมแฟชั่นสิ่งทอมา recycle เป็นผ้าใหม่เสื้อผ้าใหม่ครับประมาณนั้น
อืม
แล้วก็ผ้าเราก็ใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแฟชั่นหรืออุตสาหกรรม เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ
โอ้โฮนี่คือภาพนี้เรายืนยันเลยนะหลายภาพที่เราเห็นนี้อาภาพต่อไปครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ให้คนเห็นว่านอกจากเสื้อผ้าเก่ามารีไซเคิลเป็นเสื้อโปโลที่องค์กรใส่กันแล้วเนี่ยอย่างการบินไทยเขามองว่าแบบเขาอยากจะเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่
ครับ อา
นอกจากทำโปโลแล้วเนี่ยก็เลยมาทำเป็น กึ่งๆ เป็นไลฟ์สไตล์แบรนด์แฟชั่นแบรนด์ครับก็คือให้ลูกค้าทางการบินไทยสามารถไปซื้อได้กับทางการบินไทยที่ไทยช็อปก็คือเสื้อผ้าที่เราเห็นเนี่ยก็มาจากเสื้อผ้าเก่าการบินไทยนะเรามารีไซเคิลเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเป็นหมวกเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นกางเกง
อืม อืม ครับ
เป็นเสื้อกั๊กอะไรอย่างนี้ครับ
คนถือไหมเอาเสื้อผ้าเก่ามาทำใหม่แบบเนี้ย
อะไรนะครับ จริงๆก็เราจะพูดเสมอว่า ขออนุญาตให้ล้างซักทำความสะอาดก่อนส่งให้เรา แต่เช่นเดียวกันตอนที่เราผลิตเป็นผ้าแล้วผลิตเป็นเสื้อผ้าแล้ว
อา
มันก็มีการทำความสะอาดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเช่นกัน
อืมคนไทยเราถือไหมเรื่องนี้
ครับ ก
ขอถามที่
็
มันนอกเชิงเทคนิคหน่อย
จริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นสิ่งทอบ้านเราเนี่ย
อา
เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ SC Grand Circular เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้มันมีการ
ครับ
ให้เช่าเสื้อผ้าก็มีซื้อขายเสื้อผ้ามือสองก็มี
อืม อืม
รับซ่อมเสื้อผ้าก็มีค่อนข้างเยอะแยะ รวมทั้ง surplus fabric หรือว่าที่เหลือตามโรงงานต่างๆ ก็มีแพลตฟอร์มที่เขาขายกัน ตอนนี้มันมีหลากหลายช่องทางมากเลยครับ
อืม
เราก็แค่แรงบันดาลใจเล็กๆ
อืม
ส่วนหนึ่งเฉยๆก็
อาแสดงว่าค่านิยมเปลี่ยนไปแล้วคนเห็นความสำคัญของด้านสิ่งแวดล้อมเยอะกว่า
ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เขา เขาค่อนข้าง concern สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับก็เลยมีหลาย
อา
ๆ แบรนด์รุ่นใหม่ รวมทั้งผู้ใหญ่ก็ในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์หลายบริษัทก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พอสมควร ก็ถือว่าเราเป็นหนึ่ง
อืม
choice แล้วกันครับในการเข้ามาเติมเต็มตรงนี้
ครับ อา ภาพต่อไปครับ
ก็อันนี้เวลาคนทำกับเราเราเรียกว่า LCA อะไรเงี้ย LCA ย่อมาจาก Life Cycle Assessment ก็คือสมมติผลิตจาก
ครับ
Virgin Fiber ต้องเอาไปฟอกย้อมใช่ไหมครับอาจจะมีการปล่อย
ครับ
CO2 ใช้สารเคมีในการฟอกย้อม บางประเทศเขาก็มีการปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำบางประเทศนะครับไม่ใช่ประเทศเรา
อืม
แต่ส่วนเราก็คือถ้าเราไม่ได้ผ่านการฟอกย้อม ก็จะมี QR code ให้สแกนว่าแบบคุณช่วยลดการปล่อย
ครับ
CO2 เท่าไหร่
อ๋อ
คุณช่วยการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเท่าไหร่
อา
คุณช่วยลดการใช้น้ำสะอาดเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็ให้เห็น
อันนี้คุณทำให้เขาเหรอครับ
ใช่ครับก็คือเสื้อทุกตัวของเรามันจะมี QR code อยู่ครับมันจะมี QR code อยู่
อาทำได้ยังไงอะครับอันนี้ใครเป็น
อันนี้เราให้ต่างประเท
ใครตรวจสอบอ๋อ
ศเขา certify ทำ LCA ให้ LCA มันย่อมาจากการคำนวณวงจรชีวิตของสินค้านั้นๆครับ
อา อ๋อครับโอ้โฮได้ประโยชน์อย่างมาก
ก็ ภาพต่อไปก็
ครับ
น่าจะเป็นภาพจบเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเหมือนมาสร้างแรงบันดาลใจเราให้ทุกคนมาตระหนักในสิ่งตรงนี้ว่าแบบ
ครับ
พวกเราทุกคนที่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถมีส่วนร่วมในการลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้ครับไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อผ้ามือสองการไปเช่าเสื้อผ้า
อืม
หรือว่าการนำเสื้อผ้าที่มันไม่สามารถขายมือสองหรือซ่อมได้แล้วมารีไซเคิลองค์กรต่างๆ
ครับ
ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ ถ้าคุณมียูนิฟอร์มเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็สามารถส่งให้เรามาเป็นวัตถุดิบในการรีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่ได้ครับ
อ๋อจากภาพ
แล้วก็เหมือนเป็น choice หนึ่งจากภาพนี้อะไรเงี้ยครับ
จากภาพมันอยู่ในกระบวนการยังไงครับ
ก็คือเสื้อผ้าเก่าทำเป็นไฟเบอร์เอามาสางเป็นไฟเบอร์ จากไฟเบอร์ปั่นเป็นเส้นด้ายใหม่จากเส้นด้ายก็ทอเป็นผ้าใหม่
อ๋อ
พอเป็นผ้าใหม่ก็ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าตัวใหม่ แล้วก็มีการวน loop ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืมกระบวนการนี้ถือว่ายากไหม
ผมว่าจุดแข็งที่เรามีคือในอดีตเนี่ยเราต้องซื้อ waste แต่ละที่แต่ละที่มา เราไม่สามารถ control ได้ว่าเอ้ย waste ของคุณต้องเศษผ้าของคุณต้องมาเป็นเฉดสีนี้นะ Pantone สีนี้เท่านั้นนะเราก็ต้องมาเป็นเนื้อนี้cotton
อืม
จากประเทศนี้เท่านั้นนะเราไม่สามารถ control ได้ แต่เรามีประสบการณ์ว่าไม่ว่า
ครับ
waste จะมาแบบไหนเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นไฟเบอร์ที่เหมาะสมได้
อ๋อแสดงว่าคุณทำมานานแล้วเหรอครับ
อาจจะเป็นประสบการณ์ จากรุ่นคุณยายที่เขานำ waste มาทำเป็นเส้นด้ายสำหรับพวก
โอ้
mass product อยู่แล้ว เรามาต่อยอดในการพัฒนาเทคโนโลยีเพิ่มเติม
อา
partner กับต่างประเทศ สร้างแบรนด์เพิ่มเติม เป็น Service Provider เป็น Business Solution อะไรอย่างนี้ครับ
อืมเห็นโอกาส จากอะไรครับ
ก็เห็นโอกาสว่า ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับ Paris Agreement SDG Goals กันว่าภายในกี่ปีข้างหน้าจะต้องเป็น
ครับ
Net Zero Carbon Neutral
อืม
ครับแล้วอุตสาหกรรมแฟชั่นก็เป็น top อุตสาหกรรมที่ปล่อย CO2
ครับ
เราก็เลยมองเห็นจุดแข็งของเรา แล้วเห็นอนาคตที่จะเกิดขึ้น ก็เลยขออนุญาตเข้ามาทำตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮเป็นคนรุ่นใหม่ที่ผมว่าน่าสนใจอย่างยิ่งแล้วก็ข้อมูลแน่นมากงั้นหัวข้อของเราก็คือสู้กระแส Fast Fashion ด้วยความยั่งยืนที่สัมผัสได้กับ SC Grand เอาข้อมูลทั้งหมดมานี้จะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านดีครับ
อ๋อ ก็ อยากจะขอบคุณรายการ 360 องศา Go Green มากที่ให้โอกาสผมมาพูดในวันนี้
ครับ
ทาง SC Grand Circular เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับอุตสาหกรรมแฟชั่นว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมได้ ก็ขอฝาก Circular ที่นำเสื้อผ้าเก่ามารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ผมว่ามันเป็นโอกาสอย่างดีมากเพราะว่าเราคุยเราหาทางออกอยู่กับ Fast Fashion อย่างน้อยมีคุณวัดที่ทำอยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นได้ว่ามันมีทางออกทางเลือกมากมายแล้วก็เป็นไปได้ทั้งเชิงธุรกิจและการลงมือทำเพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ ก็เราก็เป็น choice หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะงั้นเราต้องช่วยกันนะครับถ้าเห็นไปด้วยกันก็ลองสนับสนุนแบรนด์ของคุณวัดนะครับ
ขอบคุณมากครับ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 พี่
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยลุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ